ตัวนี้งัวบ้านๆครับผสม ซี วาย ศูนย์เก้าหก สูงกับประมาณ เท่าใดล่ะ ถึงเมตรหรือเปล่า น่าจะบ่ถึงเมตรพร้อม นะครับ เดี๋ยวถ้าติดนะครับจะ เก็บภาพนะครับว่าการส่งลูกของแม่งัวบ้านๆนะครับ สูงบ่เกินร้อย เส้นนะครับ นี่ลูกเพิ่นนะครับ นี่ลูกเพิ่น สาวบอแบะนะครับ จะสูงส่ำแม่แล้ว อายุประมาณปีกว่า นะครับ นี่ฮะสองตัว เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวมันถ้าติดนะครับ ถ้าติดนี่ครับสาวตัวนี้จะเป็นการทดลองพอ ซี วาย ศูนย์เก้าหก นะครับว่า พอ ซี วาย จะส่งลูกดีส่ำใดนะครับงัวบานๆใส่แม่ดอกคูณ นะครับ สูงบ่เกินร้อยเส้น นะครับ ฝากติดตามด้วยครับ นี่อีกแม่หนึ่งครับที่ผสม ซี วาย ศูนย์เก้าหก นะครับ กับตัวนี้ก็จะติดเล่แน่แม่ แม่งวดตัวนี้ติดเล่แน่นะครับ มีเลือดเล่นำ นะครับ นี่ฮะเดี๋ยวถ้าเบิ่งว่า เพิ่นจะติดบอนะครับ ผสมไป อ่าแล้วนะครับล่อ ผ่านรอบนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับว่าจะติดบอ ก็ฝากติดตามนะครับ อีกแม่หนึ่งครับ แม่ บัวทองนะครับ